เธอ
อ่ายืนขึ้นยืนขึ้น
เธอทำให้นอนไม่หลับกระสับกระส่าย
เต้น
คิดมาคิดไป วนเวียนอยู่แต่หน้าเธอ เธอเป็นอะไรที่ใจคิดมา
มีบ่มีเงินบ่
ทุกทีที่เจอเธอเป็นอะไรของเธอ
มีเงินบ่ มีเงินบ่ ฮะ
ชอบทำให้คนคิดถึง
ไม่ยังฮะไม่ยังไหน
กำลังใจของคนสู้งานเธอนั้นยกเป็นที่หนึ่ง
ไหนดูสิ อ่าลุกขึ้นลุกขึ้นเดี๋ยวลุกขึ้น
ถ้าได้เจอครั้งหนึ่งไม่อยากให้เดินผ่านเลยไม่อยากเป็นแล้วแค่เพื่อนกันเบื่อเป็นแล้วคนคุ้นเคยมันจะดีมากเลย
ลุกขึ้นเต้นเต้น
ถ้าได้เป็นแฟนเธอ
เอาป้าบอกให้เต้นเร็วๆเต้นเต้นเร็ว
เธอทำให้นอนไม่หลับกระสับกระส่าย
เดี๋ยวให้แม่นิ่มดูเต้นเต้นเดี๋ยว ตายมันขึ้นมาตุกขักกระบะที
คิดมาคิดไป วนเวียนอยู่แต่หน้าเธอ
ไป เพื่อ
เธอเป็นอะไรที่ใจคิดมากทุกทีที่เจอเธอเป็นอะไรของเธอ
นไป ไป ไป ไป
ชอบทำให้คนคิดถึง
ไป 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 เอาสายสายสาย
เธอเป็นอะไรของเธอ
สายสาย
ชอบทำให้อยากเป็น
ไป
แฟน
เอาโยกโยกโยกยังไงโยกยังไง ตาม Winner โยกสิครับโยก โยกยังไงโยก
โยกญี่ปุ่นโยกโยกโยก
โยก นั่นละนั่นละป้าป้า อย่าไปเล่นหลายยาย
อย่าแลน
อย่าเล่นนะคะอย่าดื้อนะคะโดนตีนะคะตาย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 ยายตีหรอบัดที่นี่ยายตียายตี
กันนะ
เมื่อต้องโทรหา
เธอ ยายตียายตี
ก็ว่าไม่ได้อยู่
ฟาด
ยาย
ไกล
มันกันนะนี่
ยายสิตีหรือเปล่าที่ยายสิตีหรือเปล่าที่ดื้อดื้อ
เมื่อที่อยู่ไกล แล้วทำได้แค่สบตา
นานปล่อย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 
ที่เราสองคน
เอออย่าไปเล่นของยายสิลูก
เป็นเพื่อนกันไปกันมา อยากบอกเธอว่าอยากบอกเธอว่าอยากบอกเธอว่า
เออ เอารูดได้ก็ได้เงินอยู่ในแหนเอารูดเอารูดเอา รูดได้บ่รูดบ่ได้ก็บ่ได้เด้
เธอทำให้นอนไม่หลับกระสับกระส่าย
ปู ปู
คิดมาคิดไป
โยกระบาดทินอ่ะอ่ะ
วนเวียนอยู่แต่หน้าเธอเธอเป็นอะไรที่ใจคิดมา
ไป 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 นานนานมือเปิด
ที่ที่เจอเธอเป็นอะไรของเธอ
ลอย ยายเผลอไม่ได้ผมดึงทันทีครับ
ชอบทำให้คน
บอย
ยังไม่เห็นหน้าหน้า
เธอเป็นอะไรของเธอ
นานนาน
อะไรเจ้า
อย่านะอย่าโยนนะโยน
ชอบทำให้อยากเป็น แฟน
นั่นกระเป๋าป้า
แตก
กระจกป้าพอแตกหรอกกระจก ป้าป้าโยกป้าเป็นจังไดเป็นจังไดป้าป้าป้า
ตัวชวด
ป้า บักคำ เอออย่าไปปรับอย่าไปเหตุมันเดี๋ยวมันกันยานนะเอาเต้นเต้นนั่นนั่น เต้นอ่าอย่าไปถอดอย่าไปถอด
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่น
อ่ะเต้น
เต้นได้ดีนั่น
อย่าเฮ็ดหน้าคือหน้าอะไรมันคือหน้าตุกคักที่หน้าครับ ครับเฮ็ดหน้างามๆกันล่ะ อ้าวฟ้อน ปุ้ย นาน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 เป็นจังไดปุ้ยมาค้ำขึ้นมาคักเลย อย่าไปกดเด้
ถ้าเป็นแผ่นดินไหว
นาน
ก็คงวัดใจ
นานเป็นจังไดพูนพูน
ตั้งหลาย ใจมันสั่นเสมอ
ปุ้
ในยามเห็นเธอควงมากับเขา
ย อย่าเล่นอย่าเล่นบอกให้เต้น
คนที่มาทีหลัง
นานไปจิ้มลำโพงตาแตก
แต่
เฮ็ดจะเฮ็ด
ฉันพร้อมดูแลเจ้า
ตีซะนะ
<laughs> เพ้อว่าไรเพ้อว่าไร
เตรียมเป็นแฟนเก่า
สิเป็นสร้างพังบ่ครับบ่
แน่แน่
เป็นอา ยแม่นบ่
อ่ะเต้นเต้น
หากเขาเริ่มสึกรอบอก
อ่ะกินนมกินนมกินนม
สองสอเมื่อเขามาไกล
หม่ำนมดิเอาหม่ำนมไปไปหม่ำนมไป
เคยบอกรักหลายหมู่เขาเอาใจหลายไปละน้อง
หม่ำนมไป หิวไหม หึสิไปใส่ครับ
ถามเจ้า
โอ้รถไปใส่ครับรถนี่ยังครับ
สักครั้ง อายเป็นผู้ผิดหวังแล้ว
หึ หึเพิ่นสิขนไปเฮ็ดหยังน้อน่ะครับหึ
เงียบฟอมแล้วเขา
อืมเขาเจ้าสิขนโอ้หม่ำนมแล้วแม่นี่หม่ำหม่ำนมโอ้จุ๊บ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 เป้
แต่หูบ่อายบ่อยากรอ ถึงอายบ่พร้อม
ย เป้ ย
แต่ใจยังบ่ยอมแพ้ ขอเพียงหายังแน่วแน่ อายบ่แค่ปัจจัยแวดล้อ
เอาขึ้นขึ้นไปเทิงหุ่นไปไปนอนเทิงหุ่นไป
ม หลายอย่างที่ยังไปทางเขาขอแค่หาเขาเจ้ายังถนอม
มันสิได้กินบอกกูบ่าบ่สั้นขึ้น
ถึงเสียเปรียบความพร้อมอายสิบ่ยอมบ่ยอมทอดใจ
ยกขึ้นตัวครับ
ยอมรับว่าหวั่นไหว
ยกขึ้น อย่าไปกัดหัวนมขาดหมดแล้ว
แต่ก็ ทำได้แค่เพียงพอ
แขวคมคม
ถ้าเจ้าแก่เล็กหน่อยไปอีหยังบุ
เขาพร้อมจะ
อืม
มาแก่ไปนั่นเลยนี่
ถนอมแต่อายยังต้องดิ้นรนอีกไกล
เอ๊ะ เอ๊ะ
มาแก่มากี่ดังไปนั่นเลย
อายให้ แค่ความหวัง
นะครับ
แต่เขามีตังให้ใส่ ปากเป็นข้อสอบถามใจ จะยืนหยัดหรือว่า ยินยอม ถึงอายบ่พร้อม
แต่ใจยังอย่าบ่ยอมแพ้ถึง
ขอเพียง
หาเขาแน่วแน่
ยังแน่วแน่ อายบ่แค่ปัจจัยแวดล้อ
ปุ้ยโยกปุ้ยปุ้ย
ม หลายอย่างที่ยังไปทางเขาขอแค่หาเขาเจ้ายังถนอม ถึงเสียเปรียบความพร้อมอายสิบ่ยอมบ่ยอมถอดใจ ยอมรับว่าหวั่นไหวแต่ก็ทำได้แค่เพียงขอ เขาพร้อมจะสนอง
โอ้ ย
เอาเยอะเบิดจ้ะ
แต่อายยังต้องดิ้นรนอีกไกล
อุ้ย
อายให้ได้แค่ความหวัง
เออวางไว้วางไว้เออวางไว้เลยเออ
เขามีตังให้ใส่
แม่งาม
อย่าไป
ฝากเจ้าช่วยตัดสินใจ จะยืนหยัดหรือว่า
เบาๆนั่นนมเฮียเราเห็นบ่น่ะ
จะ
เฮียเบิดแล้วนั่น
รอ
ด้านมานี่
นั่นกบเกลือนได้กบเกลือนได้เว้ยอย่าไปเขย่าได้หรอมันเหียได้น่ะ กินดีดีกินดีดีกินดีดีนั่นบอกไม่ฟังเดี๋ยวจะตีนะน่ะบุ้ยเต็มหน้าเศร้าไหม
มา บอกให้เฮ็ดบอก
เออเต็มหน้าเด้น่ะเต็มหน้านั่นเห็นบ่เข่าตาเห็นบ่เข่าตานั่นนะป้าเจ๊เนี่ย
ตีเลยตีเลยตีเลย
นมเข่าตาเห็นบ่หมักคำ อย่าพึ่งอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อืมเออเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเอาให้เดี๋ยวป้าเอาให้ใจเย็นป้าเอาให้แป๊บหนึ่งแป๊บ แป๊บ